การไม่เป็นโรคเป็นลาภอันประเสริฐถึงเวลาแล้วที่ท่านจะต้องคำนึงถึงและต้องดูแลสุขภาพด้วยตัวท่านเองด้วยสมุนไพรเพื่อคนรักสุขภาพสมุนไพรโสมตังจือเป็นผลิตภัณฑ์สมุนไพรสกัดจากโสมสามสิบเจ็ดชนิดสกัดน้ำเดียวไม่มีน้ำผึ้งน้ำตาลแอลกอฮอล์ไม่มีสารสเตียรอยด์เพื่อประโยชน์ในการฟื้นฟูตับไตหัวใจม้ามปอดเส้นประสาทถ้าภายในแข็งแรงก็ไม่มีโรคภัยทั้งหลายมาเยือนทำให้สุขภาพแข็งแรงอายุยืนยาวโสมตังจือเป็นยาสามัญประจำบ้านกำกับการดูแลโดยบริษัท บี พี โปรเกรด อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดภายใต้มาตรฐานเครื่องหมายฮาลาลและ จี เอ็ม พี ทะเบียนเลขที่ จี หนึ่งห้าเก้าทับห้าสี่
สนใจติดต่อขอคำปรึกษาได้ที่บริษัท บี พี Progress International จำกัด สาขานครศรีธรรมราช บริเวณถนนเส้นสามแยกโคกบก บางขัน ประมาณ หนึ่งร้อย เมตร หรือโทรติดต่อสอบถามได้ที่ คุณมโนเอียดดำ ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด หก สี่ ศูนย์ สอง คุณนฤมล คำแหง ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ สี่ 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 ศูนย์ หนึ่ง สาม สาขาพระแสงติดต่อได้ที่ คุณทศพร พุทธสุขา ศูนย์ เก้า สาม หก เจ็ด สี่ สี่ หก หนึ่ง เก้า
โสมตังจือช่วยคนจนให้รวยช่วยคนป่วยให้หาย